ซื้อสอง part เลยใช่ไหมนี่ ให้ผมแนะนำนะ เอาล็อกบวกแปดทั้งคู่ไปเลยอย่าไปเอาการลุ้นเลยเชื่อผมเถอะ มาการล็อกสองใบเลย แต่บวกห้ามันก็ไม่น่ามีภูไฟอยู่แล้วเนาะ ลั่นลั่น เฮ้ย บี ที บี อิตาลี แอล วี โอ้ โอ้ สามถึงแปด โอ้โหไอ้ยิ่งเปิดยิ่งหดนะประตูมึงเนี่ยเจริญจริงๆเลยสามใบลุ้นสุดท้ายมันต้องมีตัวหลักล้านบ้างนะเว้ยก่อน เอ็กซ์ สอง มาเปิดได้หลักล้านบึ้มบั้มพอมี เอ็กซ์ สอง ไม่มีเลย มา เออพูมาก่อนอุ้ย เอส ที เอ้ยตอเลสบวกแปดคมคม อ่ามาแล้วสองล้านมีเห็น มาดูใบนี้ลั่นหรือเปล่ามีแต่ของดีๆใช่ไหม ใบนี้ เอ้ย เอส จี อีกอะโอ้ย โอ้ยคูไมเนอร์ โอ้ เอช ดับเบิลยู หมดละโอ้ยบราซิลโอ้ โอดากันหลุย อ่ะล้านเจ็ดเบ็ดเสร็จกลมๆนี่ตอเลสน่ะนะมีคนดักด้วยได้เท่าไหร่นี่อุ้ยสามล้านแปดเลยเหรอ เยอะนะสามล้านแปดอ่ะเงินอีกล้านเจ็ดห้าล้านห้าว้าวแน่นเลยอันนี้ part ดีนะดีกว่าไอดีอยู่ อ่ะ สามถึงแปดนะมีการลุ้นแปดสามใบเหรอวะก็รับมาหมดแล้วอันนี้จาก part ใหญ่ไปก่อนเนาะ อ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย ตีแลนไอ้อย่างน้อยสามถึงแปดได้บวกแปดถือว่าเป็นลางที่ดีละแม่ง แอล เอ็น ทั้งที แอล เอ็น ฝรั่งเศสในหัวแม่งอองลีตลอดเลยนะเว้ยไม่เคยมีตัวอื่นเลยนะแล้วกูกดทีเผลอ เอาอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าโอ้ ซี เอ็ม วิเอล่าไป อ่า ตัวดีๆแม่งให้บวกเจ็ดมันกวนส้นตีนนี้อย่างน้อยใบเนี้ยได้บวกแปดแน่ๆล่ะเริ่มมีกลิ่นแล้วนะเริ่มมีจริง เอายูเว่มาขึ้นยูเว่มาการันตีแพงแน่นอน ซี ซี ว่ะ ลาอูน สอง เอ็ม มีให้เห็นโอ้ยฟาเบกัสสี่แสนยาลาอูนมันก็น่าจะถึง สอง เอ็ม อยู่มั้งล้านกว่าลาอูนอ่ะล้านกว่าอ่าลาอูนล้านกว่ามาครับผมคนดูวันนี้เปิด BP Deal Pass นะมาแบบใหม่สับสดอ่ะก็ราคาซื้อจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทสำหรับคนที่เอาแค่ในตารางอย่างเดียวแล้วก็จะมีอีกราคาหนึ่งก็คือแปดร้อยเก้าสิบบาทมันจะได้กล่องอันนี้เพิ่มมาอีกแปดกล่องซึ่งผมรับมาแล้วอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวไปเปิดให้ดูก็ได้เดี๋ยวไม่เชื่อนี่อันนี้คือได้มาแล้วแต่ผมหมักหมมไว้ไว้เปิดพร้อมกันเลยทีเดียวจะได้รู้เลยว่า บี พี Pass ได้ M เท่าไหร่นะครับรับมา สิบห้าวันเหมือนเดิมนะคนดูไม่ใช่ว่าซื้อพาร์ทเราจะได้เร็วขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่สิบห้าวันเหมือนเดิม quest ก็แค่ง่าย login วันละสามสิบนาทีแค่นั้นแหละก็ได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะอันนี้ดีเลยแต่มันก็ไม่ดีต่อบางคนเพราะว่ารอบนี้มันก็จะใช้เงินซื้อเหรียญไม่ได้สำหรับคนที่อยากได้ไวขึ้นเขาทำให้ผู้เล่นประหยัดเงินเหรอวะเนี่ยมีเงิน หนึ่งพัน มาสิบสี่ใบด้วยนะก็ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน อันนี้มันให้แค่สิบสี่ใบนะครับคนดูน่าจะมีติดกระเป๋าอยู่แล้วใบหนึ่งก็คือได้ หมื่นสี่พัน มาหน่อๆแล้วก็การ์ดด้านในแพ็คก็จะมี ห้าแสน เอ็ม สองแสน เอ็ม แสนห้า แสนสองหมื่นห้าพัน แล้วก็ หนึ่งแสน นะใครแม่งคิดตัวเลขวะไม่เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียงไปเลยวะกูจะรู้อ่ะแม่งกระโดดจาก สองแสน เป็น ห้าแสนโอ้นะนั่งดูไปหน่อยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินนะครับ นั่นไงก็อยู่โซนต่ำอยู่ดีนะ คือถ้าออก สามแสน มาไม่ได้ไม่มี คือถ้าออก ห้าแสน มานี่ผมก็ถือเป็นภาพหายากนะคือถ้ามันออกแนะนำให้คนดูรีบแคปเอาไว้เลย อ่ารีบแคปรีบขิงเพราะดูทรงแม่งไม่ออก เนี่ยสิบใบเปิดไปแล้วได้เท่านี้อ่ะอีกแปดใบ กูจะดูที่มีห้าแสนหรือเปล่า ไม่เห็นนะ ก็คือออกทุก choice ยกเว้นห้าแสนตอนนี้ หมดยัง ยังไม่หมด หมดละ ออกทุก choice ยกเว้นห้าแสนไม่รู้จะเอาทำซากอะไรเอา rate ใกล้ๆกันดีกว่าอย่างน้อยสามแสนก็ได้เอาให้มันออกอะไม่ใช่เอามาโชว์นะไปการเงินสิบแปดใบได้เท่าไหร่สำหรับ บี พี Pass ได้มาสองล้านสองในงบแปดร้อยเก้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แย่นะครับคุณดูนะใครจะเปิดก็หาเปิดกันได้นะครับ บี พี Pass ประมาณนี้มันซื้อได้แค่รอบเดียวนะมันไม่เหมือนแบบที่มาในช็อปซื้อได้สองรอบอะไรอย่างนี้นี่คือซื้อได้แค่รอบเดียวประมาณนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรให้เปิดและเปิดไปหมดแล้วเออดูดูก่อนมีกันแตกไหมเดี๋ยวตีบวกเล่นหน่อยก็ได้ไปวันนี้มันเซิร์ฟปิดนะครับเซิร์ฟปิดตอนตีสองผมขึ้น stream มาอัดคลิปตอนตีหนึ่งเพราะผมเพิ่งรู้นะเพิ่งเห็นแจ้งเตือนเพจเด้งมีกันแตกสามแสนกับห้าแสนอ่ะเดี๋ยวดูตัวตีเล่นซะหน่อยอ่ะตีซีดานขายไหมมีกันแตกอยู่สองใบแต่อยากได้ตัวที่มันพลังน้อยกว่านี้หน่อยอันนี้พลังมันเยอะว่ะถ้าราคานี้ตีเอสเซียงขายรวยกว่าปะ ถ้าซีดานต่ำกว่าสามแสนนี่ตีได้อยู่ได้หลายทีอยู่นี่แม่งได้แค่ทีสองทีดูไม่ค่อยคุ้มด้วยซื้อไอ้เซจิโอนี่มาเล่นดีกว่ามัน เอฟ พี เพิ่มมามันได้ประมาณเนี้ยไม่อยากเล่นกวาดาโดแล้วซื้อมาไว้ก่อนคนดูเดี๋ยวผมตีซีดานก็ได้ไม่รู้จะตีตัวส้นตีนอะไรละอยากตีบวกเฉยๆไม่มีอะไรตีซีดานได้สามทีกันแตกสองตีสดหนึ่งไม่รู้ตังพอซื้ออะไรป่ะ ตังพอซื้ออะไรกี่ทีเนี่ยอุ้ยตัวสี่หมื่นเหลือเฟือ ซื้อพอดีแล้วกัน หวนคืนสู่วงการอีกแล้วเหรอตีบวกแม่งอุตส่าห์เลิกไปได้แล้ว ตีติดเก็บไว้เล่นก่อนก็ได้มันไม่มีซีดานติดทีมด้วยติดทีมซะหน่อยก็ดีไม่มีในทีมไว้ในคอลเลกชันเลยนะซีดานขายทิ้งไปหมดแล้ว มา เหลือเหลือสามทีชิวๆอยู่ละเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อยูเว่ด้วยอะพอใช่ไหมปะมันตัวละหกหมื่นหกห้าสามสิบนั่นแหละมันจะพอดีถ้าตัวละหกหมื่นแต่ถ้าเกินหกหมื่นไม่พอเสื้อยูเว่ บวกแปดบวกห้าไหนถูกกว่าอืมโอ้ถ้าตัวเจ็ดหมื่นนี้ได้ไม่เต็มหลอดนะหกหมื่นจริงๆก็ไม่พอแล้วในหกหมื่นได้ไม่เต็มหลอดดอกสุดท้ายหรือเราจะเอาดอกนี้ไม่เต็มหลอดแล้วไปเต็มหลอดดอกสุดท้ายดิหรือว่าอ่ะดอกนี้เอาเต็มหลอดดอกสุดท้ายได้เท่าไหนเอาเท่านั้นแล้วกัน ซีนาดีน ซีดานหรือจะเป็นซีแดน เป็นซีแดนไป มา รอบสุดท้าย น่าจะถึงสี่หลอดอยู่นะคุณดูไม่ถึงละสามหลอดกว่าตามงบตามงบตีตามงบไม่ได้อยากเก็บอยู่ละแค่ผมอยากให้คลิปมันไม่สั้นเกินกูต้องมาเสียเอ็มมันใช่เรื่องไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย เว็บเด้งบวกแปดแล้วโอ้โหไปเด้งเซิร์ฟไหนวะน่ะคุณอยู่ผิดเซิร์ฟหรือเปล่าเว็บเด้งอ่ะ เฮ้ยมันพอนี่หว่าพอมันพอเต็มหลอดสามทีผมว่าก็มีลุ้นบ้างแหละหมดเนื้อหมดตัวพอดีว่างเหรอตีบวกเสริมระยะเวลาคลิปไงคลิปมันสั้นเกิน ก็ต้องเพิ่มระยะเวลากันสักหน่อยด้วยการตีบวกติด ใช่ไหมซีดาน ตามนั้นรู้เลทกันอยู่ว่าไอดีหลักกูบักวะตัวไก่แม่งตีสองทีก็ติดแล้วอะไอดีหลักกูบักแน่ๆ ไอดีที่ไม่ควรแก่การตีบวกนะ ขออนุญาตลบทิ้งลบลกหน้าลกตาบริหาร เอฟ พี กันดี เอฟ พี เพิ่มนี่เดี๋ยวมันจะเพิ่มหลังจากที่ลงคลิปนี้แหละนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปตอนประมาณตีหนึ่งกว่านะคุณดูกว่าคลิปจะลงก็หกโมงเย็นมันก็อัพแพดละ อ่ะมี เอฟ พี สองเจ็ดห้ามันก็ดูดีมีทรงขึ้นนะ เดี๋ยวเอากวาดาโดไปขายดีกว่ามีใครซื้อไหมบวกเก้า เนี่ย ไปโดนเขาขายมากูซื้อมาเปลืองตังค์ที่หาย ซื้อมาเล่นแป๊บเดียวครับ เอฟ พี แม่งเพิ่มละเหมือนรอกูซื้ออยู่อะ ดี เอ็ม ซื้อปุ๊บแม่งโพส เอฟ พี เพิ่มเลยรั่ว ประมาณนี้นะครับ